ครับผมช่องสาวๆเป้เย็นนะวันนี้เป้จะมารีวิวพระที่ตัวเองมีอยู่เป็นประมาณนี้นะทุกคน องค์ที่หนึ่งจะเป็นองค์หลวงพ่อพุทธโสธรเอาไปแบบเร็วๆเลยเนาะ องค์ที่สองจะเป็นขุนแผนเรียกทรัพย์หลวงปู่เสาสาวโนเนาะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ ต่อไปพระผงกระเบื้องพระผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดโสธร แล้วก็มีพปลร9เนาะ เป็นสัญลักษณ์ของร9นี่เป็นหลวงปู่ทวดกับสมเด็จโตสมเด็จโตอยู่ข้างหน้าคือทุกคนเห็นนะ หลวงปู่ทวดจะอยู่ข้างหลัง อันนี้สมเด็จองค์ปฐมเศรษฐีเมืองทองรุ่นหนึ่งวัดราชสัทธาธรรม2562บางขวัญนะทุกคน สวยมากองค์ พระราชทานเพลิงศพพระอโศกธรรมคุณ วัดก้อนแก้ว อันนี้ขอไปดู มงคลเข้าไปให้คนที่เข้าร่วมเท่านั้นนะทุกคนพร้อมกับเงิน100 บาทนี้ควบคู่กันมาเลย ต่อไปก็จะเป็น นางกวักเจริญทรัพย์หลวงพ่อสมชาย เป็นรุ่นสุดท้ายนะมั้งที่เขาบอกเพราะท่านมรณภาพแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นที่ระลึกกฐิน2566ข้างหน้าจะเป็นหลวงพ่อทันใจข้างหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์ต่อสององค์สุดท้ายนะทุกคนแล้วก็เป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นมั่งมีสีสุข เป็นรุ่นที่แบบในวัดไม่มีแต่เขาจัดสร้างที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันองค์หลวงพ่อโสธร จบไปแล้วนะครับถ้าทุกคนมีพระรุ่นที่ไปให้ดูอย่าลืมเอามาให้ดูด้วยนะครับไปแล้วนะคะบ๊ายบาย